ใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ นี่ก็ จากช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ ประสบอุบัติเหตุนะครับ ชนกันนะครับ โมไซค์บวกโมไซค์นะครับ ดุมแตก วงล้อคดนะครับ จานดิสเบรกน่าจะเบี้ยวนะครับ แล้วก็แผงคอ ตะกร้านะครับ แกนโช้คก็น่าจะเบี้ยวนะครับ ยังไม่ได้รื้อดูนะครับ มือเบรกหักนะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ในช่วงสงกรานต์นะครับ รถมันเยอะนะครับ สเตย์พักเท้าด้านซ้ายนะฮะ โอ้ครับ ก็ เอามาประเมินนะครับ พรุ่งนี้ก็จะรื้อเช็คให้นะครับ ว่ามัน เสียหายตรงไหนบ้างนะครับ ทีนรถไหนน้องเอก ค่อยเอาไปไว้บ้านเรา นะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ใช้รถใช้ถนน